นักร้องคนต่อไปครับ
คนนี้นะคะผ่านเข้ารอบมาด้วยคะแนน สี่ เสียงในวินาทีสุดท้ายค่ะ จะบอกว่าพอเทป on air ไปนะคะ ทางมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยทำโปสเตอร์หน้าเขาใหญ่มาก แปะไว้ที่มหาลัยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายจิรโรจน์ ศรุณานิธิโรจน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ครับ รอบแรกร้องเพลงไม่แข่งยิ่งแพ้ครับ ให้มาสี่ไฟครับ โดนคอมเมนต์เยอะครับ โดนติเยอะก็เอามาปรับปรุง ผมมั่นใจว่าความพยายามแล้วก็ความทะเยอทะยานผมไม่ทำให้กรรมการผิดหวังแน่นอนครับ
I believe the children are our future. People need to let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. I never found anyone to fulfill my need. A lonely place to be, and so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all. It's easy to achieve.
Learning to love you then is the greatest love of all.
โอ้ย ไม่มีไฟน้องเอ๋ย มาฟังคอมเมนต์ซิแมงมุม
เดอะมูนค่ะทำไมอะคะ
เอาไม่อยู่จริง
คือเพลงมันใหญ่มากอะแล้วทีนี้เนี่ยเราขึ้นมาร้องเนี่ยมันก็ดูไม่มั่นใจอยู่แล้ว เพราะว่าตอนแรกเราร้องเนื้อเพลงลืมลืมเนื้อ
เนื้อผิด
ทำให้พอพอสติพอสติหลุดปุ๊บกว่าจะเอามาคืนได้เนี่ยก็ก็สักพักนึงเลย แล้วพอช่วงที่ที่พีคพีคอะ เลอะเนี่ยทุกทุกอย่างเลย มันเพี้ยน
ขอบคุณครับ เดอะซันครับ
มันเรียนรู้ได้ มันฝึกฝนได้ มันเข้าใจกันได้ง่ายมาก แต่อย่างเดียวที่พี่ตัดสินใจไม่กดคือ หนูไม่อยู่กับตัวเองเลย แววตาหนูไม่มีความมั่นใจเลย คือถ้าหนูมั่นใจและตีความเพลงนี้ออกมาในแนวที่หนูเข้าใจ ระดับที่หนูทำได้ พี่จะกดแล้วเอาหนูไปสอน
และนี่คือน้องเบนครับ